ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลาย มาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้นจำเป็น ในการที่จะต้องรู้ว่า ในอดีตกาลก่อน เราทำอะไรมา นั้นเพื่ออะไร ยังเหมือนสมมติว่า ชาติแต่ก่อนโน้น เราเคยทำอะไรมาบ้าง ทั้งดีและไม่ดี เราเคยทำในสิ่งอะไรบ้างแล้ว ที่เป็นสิ่งที่ดีมาแล้วบ้าง ไม่ดีมาแล้วบ้าง ในชาติปัจจุบันนี้ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะลืมมันไปแล้ว เพราะเหตุใด จึงจำเป็นที่จะต้องรู้อดีตเพื่ออะไร ลูกทั้งหลาย บางคน อาจจะเคยคิดเคยพูดว่า อดีตมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว มันจะเป็นแบบไหน ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจมันเลย ทำปัจจุบันนี้ให้ดีก็พอ บางคน ก็คิดว่า อยากจะรู้ว่าอดีตนั้นผ่านมาเป็นแบบไหน เป็นใครมาก่อน รู้ก็แค่อยากจะรู้ไว้เฉยๆ และไม่ได้สนใจที่จะรู้อย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขมัน บางคน เมื่อรู้ว่าอดีตเคยเป็นเจ้ามาเป็นคนนั้นคนนี้มา ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในอดีตนั้นอีก จึงเป็นเหตุ ที่วันนี้เรา ต้องมา ทำความเข้าใจว่า เพราะเหตุใด จึงต้องรู้อดีต รู้เพื่ออะไร และรู้ เพราะว่าเรานั้น จะต้องเผชิญ กับสิ่งใด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรารู้อดีต เพราะผลของการกระทำในอดีตนั้น คือสิ่งที่ส่งผลมา ให้ถึงเรา ในปัจจุบันนี้ สิ่งที่เรากระทำมา นำมาซึ่งความ ลำบาก ความทุกข์ความสุข สิ่งที่ได้ไม่ได้ ทำให้เราเป็นทุกข์เร่าร้อน เป็นสุขนิดหน่อย อยู่ในปัจจุบันนี้ ฉะนั้น จึงจำเป็นอยู่ ที่เราจะต้องรู้อดีตว่า ในอดีตการก่อนนั้น เราเคยผ่านอะไรมา เคยสร้างกรรมดีอะไรมา เคยสร้างกรรมชั่วอะไรมา เพื่อเรานั้น จะได้แผ่บุญ ขอขมากรรม หาวิธี แผ่บุญกุศล ไปให้กับความผิดพลาด ให้กับกรรมเก่าอันนั้น ที่เราเคยสร้างมา แล้วเรา จะได้ลดน้อย ถอยลงจากวิบากกรรม ที่เรานั้นจะต้องได้รับ เรา จะได้ผ่อนโทษหย่อนลงบ้าง ต้องแผ่เมตตา ให้แก่เขาเหล่านั้น ขออโหสิกรรม ให้แก่เขาเหล่านั้น เพื่อ การทำดีของเรา ในปัจจุบันนี้ จะได้ส่งผล ไปให้เขาอย่างแท้จริง เหมือนการที่เรา ติดหนี้ แต่เราไม่รู้ว่า เจ้าหนี้นั้นเป็นใคร อยู่ที่ไหน เราเคยไปติดหนี้ใครไว้แล้วบ้าง ทีนี้เราก็จ่าย จ่ายไม่ถูกเจ้าหนี้ จ่ายไม่ถูกตัว เราก็จ่ายอยู่ แต่จ่ายไม่ตรง ทีนี้ก็ไม่ถึงเจ้าหนี้สักที เจ้าหนี้ก็ทวงอยู่นั่นแหละ และเราก็บอกว่า เราก็จ่ายไปแล้วนี่ ทำไมไม่หมดสักที เจ้าหนี้ก็บอก เจ้าหนี้ก็ยังไม่ได้รับเลย เป็นเช่นนั้น จึงจำเป็น ที่เราจะต้องรู้อดีตว่า อดีตการก่อนนั้น เราเป็นใคร เคยสร้างกรรมอะไรไว้ เคย เป็นทหารนักรบหรือเป็นอะไรมาก่อน เพื่อเรานั้น จะได้ทำบุญ ตรงกับจุด ตรงกับเหตุ จ่ายหนี้ตรงกับเจ้าหนี้ และทีนี้ เรา เมื่อรู้อย่างนั้นแล้ว เรา ก็จะได้ไม่ลุ่มหลง อยู่ในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามี สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็น สิ่งที่เรานั้นจะยึดเหนี่ยวเอาไว้ เมื่อเรา ทวนไปหาภพหาชาติของเราได้ อยู่บ่อยๆเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงของมันว่า แท้ที่จริงมันก็แค่นั้นเอง ชาตินั้น ก็เคยเป็นผู้หญิง แสดงละครฉากนี้ ได้รับบทบาท ตามลิขิตชะตาชีวิตของตน เป็นผู้หญิงเป็นเจ้านางนู้นเจ้านางนี้ มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมาย อยู่ในเมืองนั้นเมืองนี้ และแล้ว ก็ดับไป ตายไปอีกชาติหนึ่ง ก็ไปเกิดเป็นเจ้าเมืองนั้นเจ้าเมืองนี้ มีสมบัติบริวารเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตายไป พออีกชาติหนึ่ง ก็ไปเกิดเป็นคนยากจนลำบาก อย่างนั้นอย่างนี้ มีครอบครัวแบบนั้นแบบนี้ มีคนรัก มี ลูกมีพ่อมีแม่ ในแต่ละภพแต่ละชาติ ที่ต่างกันไป ทีนี้เราก็จะเห็นความไม่เที่ยง ในอดีตที่เราทวนไปเจอแต่ละภพแต่ละชาตินั้น จนทำให้เราเห็น เห็นเป็นธรรมดา เราก็เกิดปัญญา คิดไตร่ตรองว่า ขนาดเมื่อก่อน เป็นอย่างนั้น ก็ยังดับไปอย่างนั้น ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะดับไป มันก็ต้องไปเล่นละครฉากใหม่ ตามบทบาทของตนใหม่อีก ทีนี้เรา เมื่อทวนไปทวนมา เห็นไปเห็นมา เราก็เกิดความเบื่อหน่าย เรา ก็ไม่ปรารถนา ที่จะวนเวียนอยู่อีกแล้ว นี่คือ ประโยชน์ข้อที่สอง ที่เรา ต้องรู้อดีตเพื่ออะไร และต่อไป หากว่าได้รู้เช่นนั้นนั้นแล้ว ประโยชน์ข้อที่สามอีก ก็คือ เมื่อเรา ได้ไปทวนเห็นภพเห็นชาติ ในแต่ละภพ แต่ละชาติ ได้เห็นความไม่เที่ยง ได้แก้ไขในเหตุในปมทั้งหลายนั้นแล้ว เราก็ได้รู้อีกว่า อานิสงส์บุญใด ที่เราเคยทำเอาไว้ และส่งผลอะไร ให้กับชีวิตของเราทุกวันนี้ ก็ทำให้เราเกิดปัญญา รู้ขึ้นมาว่าการทำบุญนั้นส่งผลให้เรา ได้อย่างแท้จริง ยังเหมือนสมมติว่า ถ้าเราไปทวนเจอว่า ชาติก่อนนั้นถึงแม้จะมีกรรมไม่ดีอยู่บ้าง แต่เราก็เคยไปทำกรรมที่ดีเอาไว้ ก็คือ ชอบสร้างเสนาสนะ ตักบาตรทำบุญ เรา ก็จะรู้สึกว่า บุญอันนั้นส่งผลมาให้ทุกวันนี้ ให้เราได้มีอยู่มีกินมีใช้ทุกวันนี้ ถึงแม้จะไม่เยอะแยะมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญไว้เยอะ เราทำไว้แค่นิดหน่อย ก็เลยส่งผล ให้เราได้อานิสงส์บุญ นิดหน่อย ได้มีกินมีใช้ได้สุขสบายในระดับหนึ่ง ทีนี้ทำให้เราเกิดอะไรลูก เกิดปัญญา เกิดปัญญาที่จะสร้างบุญต่อ ทำต่อไป เรา ก็ได้รู้ได้เห็นว่า ทำบุญแล้วเป็นแบบไหน ส่งผลอะไรกับเราบ้าง ทีนี้เราก็ปรารถนา ที่จะทำบุญต่อไป เราก็ได้เกิด อานิสงส์ของการสร้างบุญต่อ โดยที่ไม่ต้องลังเลสงสัย ไม่ต้องเสียเวลา อันนี้ก็คือประโยชน์อีกข้อหนึ่ง ที่เรานั้นได้รับ จากการที่เรารู้อดีต ประโยชน์ข้อที่สี่ เรารู้เช่นนั้นแล้ว เราก็ได้เห็นอีกว่า กรรมเก่าอันใด ที่เราเคยทำเอาไว้ มันก็ส่งผลมาให้เราทุกวันนี้ อย่างเช่นในอดีตชาติ เราเคยไปเบียดเบียนใครไว้สร้างกรรมอันใดไว้ ทำไม่ดีอันใดไว้ ผลของกรรมนั้นก็ส่งผลมาให้เรา ในทุกวันนี้ เหมือนอย่างสมมติว่า อดีตชาติเราเคยไปหลอกเอาเงินเข้ามา ชาตินี้ก็มีคนมาหลอกเอาเงินเราไป เมื่อก่อน เราเคยเบียดเบียนพ่อแม่พี่น้อง เอาเข้าของทรัพย์สินเงินทองเข้ามา ชาตินี้เราก็ต้องมานั่งจ่ายคืนให้เขา โดยการหาได้เท่าไหร่ ก็ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง ให้เขาไปหมด ทีนี้เรา ก็ได้รู้ละ บาปบุญคุณโทษมีจริง เราทำกรรมไม่ดีอันใด กรรมอันนั้นย่อมส่งผลมา เราก็เริ่มกลัว กลัวกับการที่จะได้รับวิบากกรรม ทั้งหลายทั้งปวงนั้น จนทำให้เรานั้น เริ่ม เริ่มที่จะคิด เริ่มที่จะวาง ในการก่อกรรมทำชั่ว การกระทำที่ไม่ดีทั้งหลายนั้น อันนี้ก็คือประโยชน์ อีกข้อหนึ่ง ที่ทำให้เรานั้น ได้ละเว้นจากการเพาะปลูก ผลพืชของการทำชั่ว และทำให้เราได้ประโยชน์ ในการที่ไม่ต้องได้รับผลของมันอีก อดีตจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคน จำเป็นที่จะต้องรู้ รู้เพื่อให้เติมสติเติมปัญญา รู้เพื่อให้เราแก้ไข ในสิ่งที่ไม่ดีเติมสิ่งที่ดี แต่ ไม่ได้รู้เพื่อให้ยึดติด ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ยึดถือในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อันนั้นคือไม่สมควรทำ แต่ถ้าเกิดไม่รู้เลย ไม่ปรารถนาที่จะรู้เลย ช่างมันเถิด อันนั้น ก็ไม่ถูกอีก เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่า เราเจออะไรมาบ้าง ซึ่งเรา ไม่เคยประสบพบเจอกับเราเอง ก็ไม่ได้เป็นเหตุ ที่จะหนุนนำกำลังใจของเรา ในการสร้างความดีและเว้นความชั่ว ไม่ทำให้เรานั้นเกิดสติปัญญา จ่ายหนี้ไม่ตรงเจ้าหนี้ทำให้เราเสียเปรียบเสียเวลาอีก การรู้อดีต ทำให้เรานั้นได้เกิดประโยชน์มากมาย แต่รู้แล้วให้วางเอาไว้ อย่าเอามาทุกข์ อย่าเอามาสุข อย่าเอามาทำให้ตนนั้น ต้องเป็นทุกข์เป็นสุขในปัจจุบัน แต่นำมาเพื่อเติมสติ เติมปัญญา นำมาเพื่อแก้ไข ในสิ่งที่ไม่ดี และสร้างสม ในสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้น เพราะชีวิตของมนุษย์ ทุกๆคน ล้วนแล้วแต่เกิดมา ตามกรรม กรรมคือการกระทำของตน ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงอดีตที่ผ่านมาของตนในชาติปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่ว หากเราไม่เคยระลึกรู้ระลึกนึกถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น เราก็จะไม่รู้ว่า กรรมตัวใดส่งผลตัวใด สิ่งใด คือสิ่งที่เราได้รับอยู่ในทุกวันนี้ จะไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญา ทำให้เรา มีกำลังที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง ในการที่จะสร้าง ความดีและเว้นความชั่ว ต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย อดีตรู้เพื่อเตือนใจสอนสั่งแก่เรา เป็นสิ่งที่นำพาเรา ไม่ให้ลุ่มหลง ทำสิ่งไม่ดี จมอยู่กับความทุกข์ บางคนบอกว่า ทำปัจจุบันนี้ให้ดีก็พอ แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่า ปัจจุบันนี้ สิ่งที่ได้รับมา โดนกระทบมา ทำดีไปเท่าไหร่ โดนว่าโดนด่าอย่างเดียว เงินทองมีเท่าไหร่ ต้องสูญเปล่าอย่างเดียว ทีนี้เราไม่รู้เหตุ เราก็ไปบ่นไปว่าบอกว่า ทำไมนะทำดีแล้วเป็นแบบนี้ ทำดีแล้วทำไมต้องสูญเสีย ต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นก็เป็นเหตุตัดรอนความดีของเรา เพราะเราไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเราติดหนี้มา แต่การที่เรารู้ว่าเราติดหนี้มา บัดนี้เจ้าหนี้เขามาทวงแล้ว เรา ก็ได้ยอม จ่ายหนี้ให้เขาไปซะโดยดี โดยที่ไม่สร้างกรรมเพิ่ม ไม่บ่น ไม่ว่า ไม่ทำในสิ่งไม่ดีเพิ่ม ลูกทั้งหลาย เหตุเหล่านี้แหละลูก จึงเป็นเหตุที่ลูกทั้งหลายนั้น ควร ที่จะรู้อดีตบ้าง เพื่อปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไข ชีวิตของตนเอง เพื่อเติมพลัง ในการทำดีให้กับตนเอง เพื่อตัดรอนการทำชั่วไม่ก่อเกิดขึ้นอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงนำคำสอนสั่งนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ไปทบทวน ตรวจตราตนเอง ตรวจตนเอง ให้ดีว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตน เกิดจากอะไร แล้วลูกจะได้เป็นผู้ที่ พบกับความสุข สุขเพราะรู้แล้ว สุขเพราะให้แล้ว สุขเพราะทำดีแล้วอย่างแท้จริงเถิด สาธุ